สวัสดีจ้าทุกคน คลิปนี้พาทุกคน มาย่างเล่นทะเลเนาะ อู้กาไหม ซ้ำไก่เอารถ ตัวบักใหญ่หนึ่ง มื้อนี้มีบักหอยบ่บุ <laughs> ข่อยดี หาบักหอยได้ บ่รู้ว่ามีหรือเปล่าเนาะไปหาซองเบิ่งก่อน
It was raining before, right?
Yes. Uh, yesterday เด้ No, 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 third day.
They still have water.
Mm. Maybe uh, bigger more we are home.
Mm.
ฝนตกอืม ฝนตกน่าสิตกแฮงก็อยู่บ้านนะ อืมเขาเจ้ามาซิดเบ็ด มารอบก่อนนี่ได้บักหอยอยู่นำผู้นี้ล่ะ ไปหาซองเบิ่งก่อน บ่ลงไปดอก มื้อนี้บ่ได้ใส่เกิบบูทมา เกิบบูทอยู่ในรถ โอ้โห เบิ่งน้ำค่ะไอ้จอน อ้า dirty เลย
You see? Why you walking there for? Oh, for fuck's sake. Look at your shoe.
อืม
Uh,
อืม ไปเหยียบขี้ซี่ก่อนทุกคน ไอ้จอนให้เลย
Που δεν έχεις μυαλό, τι να σου κάνω, ρε γαμώτο.
อืม อืมให้จอนให้หัวเลย เหยียบ
Walk there, of course.
เออ
Uh, that's so funny.
เออ ข่อยท้าแต่ถ่ายคลิปบ่ย่างบ่เบิ่งเขาให้ข่อยเลย เปื้อนเลยนะ บ่ได้ใส่เกิบบูทลงมานำอู้เย็นแสบหูเลยบัดหั้น หมวกก็อยู่ในรถ ว่าสิย่างเลาะเบิ่งซื่อๆดอกบ่ได้จริงจังมื้อนี้คันเห็นก็เอาเนาะบักหอยก็ได้ เขาเจ้ามาซิดเบ็ด เขามาซิดเบ็ดน้ำลงเลยทุกคน มื้อนี้น้ำลง เพิ่นมานั่งเฝ้าลูกเพิ่นซิดเบ็ด หม้องพู้นมีคนเขาเจ้าคือขึ้นไปได้วะ ต้องซื้อ ticket ซื้อบัตรขึ้นไปบ่วะ ลงจั่งใดล่ะหั้นบาดคือสูงแท้ ลงจั่งใดล่ะบาด ลงได้บ่ไปส่องเบิ่งก่อน คือเทื่อนี้ย่างมากับอ้ายจอนตอนนั้นน่ะทุกคน นำหลุมมีปลาเสย เนี่ยรอบที่แล้วเนี่ยข้อยมาเอาบักหอยอยู่นี่ล่ะ อยู่ในอยู่ในหลืบนี่ล่ะ มีบ่ ส่องเบิ่งก่อน ส่องเบิ่งก่อนตอนนั้นอู้หน่วยบักใหญ่หนึ่งรอบรอบที่แล้วนี่คุณเจ็ตสกีแหม อืดๆๆๆๆอยู่ มีบ่ล่ะหนิ เนี่ย รอบที่แล้วนี่หมาเพิ่นมาหาขี้เก่า <laughs> บ่มีดอก อุ้ยหนาวว่ะ รอบที่แล้วนี่ข้อยมาเอาอยู่นำหมู่นี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆ อิหยัง ใช่หอยหรือเปล่า หอยอยู่ทุกคน หอยนะจ๊ะ นี่คือหอยนะ หอยอะไรก็ไม่รู้แหละ นี่ นี่ นี่ก็แม่นเนี่ย นี่ อึด นี่ นี่ เห็นปะ นี่ บ่มีว่ะ รอบที่แล้วนี่มาเอาอยู่นี่ ได้บักหลายเลย อุ๊ย หนาว ย่างต่อก่อนจ้า คันพ้อสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ อืม อุ๊ย น้ำทะเล